สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของครูต่อยนะคะ พบต่อยอีกครั้งหนึ่งเด็กๆจ๋า วันแรกของสัปดาห์เป็นวันอะไรคะ วันจันทร์ที่ 27 เดือนกันยายน พ.ศ. 2564 แล้วเด็กๆได้เรียน On line สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 18 แล้วนะคะ และเด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่อง เรียนรู้อาเซียน ซึ่งเด็กๆบางคนอาจจะรู้จักอาเซียน แต่บางคนยังไม่รู้จักอาเซียน เดี๋ยวเราจะได้เรียนพร้อมๆกัน วันนี้ครูต่อยจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่อง ธงชาติอาเซียนและสัญลักษณ์ของอาเซียน เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลย ไปเลยค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆไปฟังเพลงอาเซียนกันก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ
มารู้จักกล่าวคำทักทายคำทักทายกลุ่มอาเซียนมารู้จักกล่าวคำทักทายเรามาเรียนรู้กัน สวัสดีคือประเทศไทยเราคนไทยน้ำใจดี มาเลเซียเหมือนกับบรูไน คือสลามัดดาตัง ฟิลิปปินส์กูมุสตา กัมพูชา สุสเด ชาวพม่ามิงกาลาบา สิงคโปร์นีฮาว สบายดีคือประเทศลาวและสินเจ้าคือเวียดนามอินโดนีเซียสารามาเซียงจงจำไว้ให้ดี
เด็กๆจ๋าได้ฟังเพลงอาเซียนไปแล้ว บางคนก็คุ้นเคยนะคะ บางคนก็ยังไม่เคยฟัง แต่เดี๋ยวเราไปดูธงชาติอาเซียนและสัญลักษณ์ของอาเซียน ว่ามีความหมายยังไงและแต่ละสี ความหมายของแต่ละสีเป็นยังไงนะคะ
สัญลักษณ์ของอาเซียนคือ รูปรวงข้าวสีเหลืองบนพื้นสีแดง ล้อมรอบด้วยวงกลมสีขาวและสีน้ำเงิน รวงข้าว10ต้น หมายถึง ประเทศสมาชิก10ประเทศ สีน้ำเงิน หมายถึง สันติภาพและความมั่นคง สีขาว หมายถึง ความบริสุทธิ์ สีแดง หมายถึง ความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีเหลืองหมายถึง ความเจริญรุ่งเรือง ซึ่งสัญลักษณ์อาเซียนได้ปรากฏอยู่บนธงอาเซียน บนพื้นสีน้ำเงิน ซึ่งหมายถึง สันติภาพ ความมั่นคง ความเป็นเอกภาพ และความเป็นพลวัตของอาเซียน
เด็กๆได้รู้ความหมายของธงอาเซียนและตราสัญลักษณ์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบงานวันนี้ค่ะ ให้เด็กๆระบายสีธงอาเซียนนะคะ ตามรูปแบบข้างบนค่ะ แล้วเขียนตามเส้นรอยประออ่างและฮอระฮูกนะคะ ส่วนภาษาอังกฤษให้เด็กๆเรียนวิดีโอกับ teacher นะคะ ภาษาจีนให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพธงชาติ เดี๋ยวเด็กๆฟังเหล่าซืออีกทีหนึ่งนะคะ ประเมินพัฒนาการด้านร่างกายให้เด็กๆดูวิดีโอการกระโดดขาเดียวอยู่กับที่นะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาเซียนไปหลายอย่างเลยนะคะ วันนี้ครูต่อยก็ขอให้เด็กๆดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง เพราะอากาศเปลี่ยนเดี๋ยวไม่สบายนะคะ ครูต่อยเป็นห่วง ครูต่อยไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย